ว้าว โครตเกี๊ยว ร้านดังจากครัวคุณต๋อย สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็ม ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำโครตเกี๊ยว ร้านดังจากครัวคุณต๋อย ที่ตอนนี้บุกมาถึงงานกาชาดพิษณุโลกแล้ว งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ หก ถึง ยี่สิบ มกราคมนี้ เริ่มด้วยทอดมันกุ้ง ปั้นโชว์กันสดๆ ใหม่ๆ ว้าว เนื้อกุ้งเด้งๆ ชิ้นโตๆ ทอดในกระทะน้ำมันร้อนๆ สีทองเหลืองอร่าม ราดด้วยน้ำจิ้มบ๊วย ชิมกันสดๆ ร้อนๆ ง่ำคำแรกติดใจ คำต่อไปอร่อยจุงเบย ต่อด้วย signature ประจำร้าน โครตเกี๊ยว โชว์ต้มกันสดๆ ใหม่ๆ ลูกใหญ่ๆ ชิ้นโตๆ เนื้อเด้งๆ กันเลยทีเดียว จะเกี๊ยวหมูห่อกุ้ง หรือเกี๊ยวห่อกุ้งล้วนๆ ก็ชิ้นโตเต็มคำ ทีเด็ดที่น้ำจิ้มรสเด็ดซอสเปรี้ยวหวาน
Wow.
ราดด้วยซีฟู้ดสูตรเด็ด โรยด้วยกระเทียมเจียว พูดได้คำเดียว ฟิน กุ้งเนื้อแน่นชิ้นโตอร่อยแบบ สิบ คะแนนเต็ม สายทอดมันโครตเกี๊ยวห้ามพลาด ร้านตั้งอยู่ทางเข้าฝั่งเซเว่นขวามือ อร่อยถูกใจจริง สุพจน์พาชิม ขอแนะนำ